สวัสดีนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูบ้านนะฮะที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ หลังนี้ท่านผู้ชมจะร้องว้าว <laughs> ราคา 300,000 บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชม ราคา 300,000 บาทนะครับ2ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มี เฉลียงหน้าบ้านนะครับ ไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจพื้นที่ใหญ่มากครับท่านผู้ชม 49 ตารางเมตรเท่านั้นครับท่านผู้ชม ตกแล้วตารางเมตรละ 6,200 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา 300,000 นะฮะท่านผู้ชม โอเคนะครับกับราคาแล้วก็คุณภาพการก่อสร้างนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมแบบบ้านหลังนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามช่องคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นกันไว้ด้วยนะครับ ท่านใดนะฮะอยากเห็นวิดีโอผมก่อนใครก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะหาแบบบ้านดีๆ แบบบ้านถูกๆ มาให้รับชมนะครับ อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ Facebook กันด้วยนะครับ คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์น YouTube นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมแบบบ้านกันครับ Let's go.
มาครับท่านผู้ชมเรามารับชมแบบบ้านหลังนี้กันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีเครื่องปริ้นนะครับหมึกหมดก็จะเป็นลายๆเส้นหน่อยนะฮะ หลังนี้นะครับ 49 ตารางเมตรนะครับท่านผู้ชม แบ่งออกอย่างนี้นะครับ เป็นระเบียงหน้าบ้านมีขนาดกว้าง 3.8 นะครับ ยาว 6.3 นะครับ ประตูเปิดนะฮะดึงออกมานะครับ เข้ามาพบห้องนั่งเล่นนะครับ มีขนาดกว้าง 3.5 ยาว 7 เมตรนะครับ มีหน้าต่าง 2 บานครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นด้านซ้ายมือเป็นห้องนอนที่1นะครับ มีขนาด กว้าง 3 เมตร ยาว 3.5 มีหน้าต่าง 2 บานนะครับ แล้วก็เราออกจากห้องนอนที่1เนี่ยจะเป็นห้องนอนที่ 2 ห้องนอนที่ 2 มีหน้าต่าง 2 บานเช่นกันนะครับ มีขนาดกว้าง 3 เมตรนะครับ ยาว 3.5 นะฮะ หลังจากนั้นนะครับเดินออกมาก็จะพบกับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับกว้าง 1.5 ยาว 2.3 ครับ ตรงนี้จะก่อท็อปนะครับ เป็นเหมือน ที่ไว้กับข้าวนะครับ แบบเวลาเรากินข้าวเสร็จแล้วอาจจะไว้ฝาชีนะครับทำเป็นก่อท็อปขึ้นมานะฮะ แล้วก็เปิดประตูออกไปหลังบ้านนะครับ จะเป็นห้องครัวนอกนะครับ อันนี้คือผมถามช่างนะครับ ว่าด้านหลังต่อเติมอะไรเพิ่มไหมครับ ตัวนี้จะเป็นห้องครัวนอกมีขนาด กว้าง 4.3 นะครับ ยาว 7 เมตรนะครับ นี่นะฮะแบบบ้านนะครับ แล้วก็เบอร์ช่างนะ ช่างอรุณนะครับ 0816979365 ก็ลองติดต่อกันเองโดยตรงเลยนะครับ ทางช่องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใดนะครับ หลังนี้นะฮะท่านผู้ชม 300,000 บาท แต่ 300,000 บาทเนี่ยเจ้าของบ้านซื้อสุขภัณฑ์ห้องน้ำกับชักโครกนะครับ สุขภัณฑ์ห้องน้ำแล้วก็กระเบื้องทั้งหมดนะฮะหรือว่า ถ้าพร้อมกระเบื้องเลยนะครับแล้วก็พร้อมสุขภัณฑ์เนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 350,000 บาทนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม ตัวบ้านกันเลยครับ
มาครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ดูแบบบ้านหลังนี้กันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ บ้านหลังนี้นะครับสร้างในพื้นที่ Changwat Buri นะครับอำเภอ Bang Lamung ตำบล Huay Yai นะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะฮะท่านผู้ชม หลังนี้ 49 ตารางเมตรนะครับ 300,000 บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชม แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าราคา 300,000 บาทเนี่ยจะไม่รวมสุขภัณฑ์กับกระเบื้องนะฮะ ถ้ารวมผมถามช่างผู้รับเหมานะครับ ช่างอรุณบอกว่าราคา 350,000นะครับ พร้อมจบทั้งหลังเป็นแบบนี้นะครับ ก็หน้าบ้านเนี่ยเราจะพบกับเฉลียงหรือว่าระเบียงนะครับ ไว้นั่งพักผ่อนท่านผู้ชมดูนะครับว่ากว้างมากครับนี่นะฮะ เฉลียงหน้าบ้านนะครับ เรามาดูขนาดกันครับ นี่ฮะคือที่ผมยืนอยู่นะครับท่านผู้ชมมีขนาดกว้าง 3.8 เมตรครับท่านผู้ชมยาว 6.3 ใหญ่มากครับ คือนั่งสังสรรค์กันหน้าบ้านได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะถอยหลังนะครับ แล้วก็ถอดรองเท้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วให้ท่านผู้ชมดูนะ ว่าหลังนี้ต้องบอกเลยครับ เหมือนบ้านในสวนครับบรรยากาศดีมากฮะเป็นสีขาวนะครับท่านผู้ชมด้านหน้าปูกระเบื้องขนาดไซส์ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ40 คูณ 40นะครับแบบนี้เป็นแบบหยาบนะฮะท่านผู้ชมกระเบื้องมีหน้าต่างอยู่หน้าบ้านแล้วก็ประตูนะครับท่านผู้ชมมีขนาด น่าจะประมาณ1เมตรนะครับหรือว่าเมตร 20นะท่านผู้ชมคร่าวๆนะฮะก็ไม่ได้วัดนะแต่ผมคิดว่าประตูแบบนี้ก็สวยนะฮะ นี่ครับเราเปิดประตูเข้ามานะครับ เมตรคูณ2เมตรนะครับประตูนะฮะท่านผู้ชมเปิดเข้ามาเนี่ยเราจะพบกับห้องนั่งเล่นเลยด้านขวามือมีหน้าต่าง2บานครับท่านผู้ชมหิ้งพระอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็พี่เจ้าของบ้านติดม่านแล้วด้วยครับนี่ฮะ เป็นกระเบื้องกานิโต้ไซส์ขนาด60 คูณ 60นะครับลายหินอ่อนสวยมากท่านผู้ชม เข้ามาเนี่ยเป็นห้องนั่งเล่นเลยนะครับด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับจะติดตั้งโทรทัศน์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นห้องนอนทั้ง2ห้องนะครับตรงนี้นะฮะจะเป็นห้องน้ำ นี่ครับมุมมองของ ห้อง นั่งเล่นครับแล้วก็ตรงไปเนี่ยตรงข้ามกับห้องน้ำจะเป็นห้องครัวในนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เจ้าของบ้านจะต่อห้องครัวด้านนอกนะครับท่านผู้ชมนี่คือมุมมองของ ห้องนั่งเล่นนะครับต่อมา เราจะเข้ามาดูห้องนอนกันนะครับ ก่อนจะเข้าไปห้องนอนนะฮะท่านผู้ชม ผมก็ลืมไปว่าห้องนั่งเล่นเนี่ยขนาดกว้าง 3.5 ยาว 7 เมตร คือยาวไปถึงประตูหลังบ้านนะครับนี่ฮะ ต่อมาเราเข้ามาดูห้องนอนกันนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องที่1เนี่ยมีหน้าต่างนะครับ2บานนะฮะระบายอากาศครับ ห้องนอนห้องที่1นะครับมีขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 3.5 ครับท่านผู้ชมนี่ฮะมุมมองของห้องนอนนะครับ แล้วก็มีบัวล่างด้วยครับ ด้านบนนะครับเป็นไฟ LED ไฟ LED นะครับ4ดวงฮะแล้วก็ติดตั้ง Air Condition เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องนี้นะครับพี่เจ้าของบ้านนะฮะ นี่ครับบรรยากาศห้องนอนที่1ครับ กระเบื้องเป็นเหมือนกันเลยนะครับ กับห้องนั่งเล่นนะครับ ต่อมานะฮะท่านผู้ชมถามว่างบราคา 300,000 เนี่ยได้2ห้องนอนถือว่า work เลยทีเดียวนะฮะ ต่อมาครับท่านผู้ชมดูประตูนะครับ ห้องนอนนะฮะนี่ครับ อยู่ติดกันนะฮะตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่2ครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ห้องนอนที่2นะครับ มีขนาด กว้าง 3 เมตร ยาว 3.5 ครับ นี่ฮะเท่ากันนะครับกับห้องนอนที่1นะฮะแล้วห้องนอนนี้มีหน้าต่าง2บานครับท่านผู้ชม นี่ฮะเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะส่วนมากห้องนอนที่2จะมีหน้าต่างบานเดียวนะครับ ก็อยู่ที่แบบบ้านนะครับ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูมุมมอง ทั้งหมดนะครับเป็นยังไงครับนี่ฮะห้องนอนนี้ก็ติดแอร์แล้วเช่นกันครับท่านผู้ชม2ห้องนอนติดแอร์ทั้ง2ห้องนะฮะด้านล่างมี บัวนะครับ ตีล้อมรอบทั้งห้องนั่งเล่นห้องนอนนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ จากห้องนอนนะฮะท่านผู้ชมด้านหน้าบ้านนะครับ ก็ เย็นนะฮะท่านผู้ชมชุดเบรกเกอร์ไฟอยู่มุมนู้นครับ แล้วก็ ฝ้า service อยู่ด้านบนนะครับ นี่ฮะ ต่อมานะครับ เราก็จะมาให้ดูนะครับ ตรงนี้ ผมว่าน่าจะเป็นที่วางกับข้าวนะครับ เพราะว่าพี่เจ้าของบ้านน่าจะทำครัวด้านนอกนะครับ ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมเป็นอะไรครับ ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมจะเป็น ห้องน้ำนะครับ นี่ฮะห้องน้ำ ห้องน้ำมีขนาด กว้าง 1.5 ยาว 2.3 ครับ ก็อันนี้ไว้สำหรับคนแก่ด้วยนะฮะวัยชรานะครับ มีที่จับนะครับ ด้านบน เป็นหน้าต่างระบายอากาศครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นกระจกนะครับ แล้วก็อ่างล้างหน้าฮะ นี่คือบรรยากาศห้องน้ำนะครับ ปูกระเบื้องถึงฝ้าครับ ปูกระเบื้องถึงฝ้าครับท่านผู้ชม สวยงามมากฮะ นี่ครับ ต่อมานะฮะเราจะพาพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่าน มาดูกันนะครับว่า ภายในตัวบ้านเนี่ยดูกันเสร็จแล้วนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูหลังบ้านที่เป็นครัวด้านนอกนะครับ นี่ฮะครัวนอกนะครับกว้าง 4.3 ครับท่านผู้ชม ยาวไป 7 เมตรนะ ความกว้างก็อาจจะมีลดหลั่นลงไปนะครับตรงนั้นจะเป็นชุด ปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ นี่ครับล้างจานอยู่ตรงนี้นะครับมีปลั๊กใช้สอย2จุดนะครับตรงนี้ก็เตรียมต่อก๊อกน้ำดื่มนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นแอร์นะฮะแล้วก็ ช่างนะครับมีฟุตบาทรอบบ้านครับท่านผู้ชมนี่ฮะ แล้วท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าบ้านหลังนี้นะครับพี่เขาปลูกสวนด้วยฮะท่านผู้ชม ปลูกพืชนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศนะฮะ นี่ครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรูปภาพกันต่อนะครับ